นกเงือก
เฮ้ยเก่งอ่ะรู้จักได้ไงอ่ะ
วาฬอะไร วาฬสีน้ำเงิน
เฮ้ยถูกต้อง
หนึ่งสอง
พยูน
เอ้ย
หนูน่าจะไม่รู้จักหรือเปล่าหอมสุดๆเลยค่ะ
เป็นสัตว์ทะเลแต่ต้องขึ้นมาวางไข่
มีสี่ขา
เต่า
เออ เป็นชื่อผลไม้ที่แบบว่าไม่ใช่มะยมไม่ใช่มะเฟือง เอ้ย
เต่ามะเฟือง ใช่เหรอคะ
ใช่
อ้าวหนูไม่รู้จักด้วยนะเนี่ย ต้องมีคำว่าเงินแน่เลย
ถูกต้อง
ว่าอะไร
วาฬสีน้ำเงิน ว้ายถูก
ที่จะสูญพันธุ์แล้ว
อ๋อนกเงือกเหรอ
เออถูกต้องค่ะ
เก่งมากเก่งมาก
อ๋อโลมาอีราวดีเหรอ อ๋อละมั่งเหรอคะ
ถูกต้อง
เต่ามะเฟือง
เอ้ยถูกต้อง
ลิงมองม้างองูตัวอะไร
ละมั่ง
เออ
ไม่ใช่
ถูกต้องถูกต้องแล้วมากเย้
วานสีน้ำเงิน
เอ้ย ตัวอะไรตัวอะไร
อยู่ในทะเล
เฮ้ยเหมือนเพื่อน
พยูนพยูน
อะไรเอ่ย
เอามาสีน้ำเงิน เออ นกเงือก